สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราในรายการ
แก้มป่องน่ารัก Channel
วันนี้จะมาทำอะไรกัน
รีวิวรีวิว
ของใหม่กัน
รีวิวของใหม่กันแล้วก็มาแกะมาให้ดูด้วย
เป็นของแอนนานะคะแต่ไม่มีเอลซ่า
ใช่
ไปดูกันเลยดีกว่าไหม
มีแต่อันนาเนาะไป
ไปดูกันเลย นี่นะคะ ถ้าจะถามมาซื้อมาจากร้านไหนก็ จากร้าน
คิตตี้บางใหญ่
นะคะ พี่ก็เคยเห็น อืม อันนี้เริ่มจากอันนี้ อันนี้เป็นอะไร
กระเป๋านะคะเปิดได้
เปิดได้ อืม
แต่เปิดแต่ปิดแน่นๆไม่ได้
มันจะได้เปิดง่ายๆ
นะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น
ที่ใส่มงกุฎ
ใช่แต่เรามาทำเป็นหน้ากาก
อันนี้เป็นที่หน้าอันนี้เป็นหน้ากากนะแล้วนู้นเป็นมงกุฎ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย
ใช่ เอิม
คนอาจจะนึกว่าเอ๊ะหวีหรืออะไรนะคะ บางคนนะคะ
เป็น
บางคน
ไม้นะคะเป็นไม้ ไม้นะ
อันนี้เป็นสองอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ลำโพงลำโพง
ลำโพง
นะคะ
เอิมที่เห็นลุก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 เนี่ย คือถ่ายไม่ถนัดนะคะ หยิบถ่ายแท็บเล็ตมือนึงกับจับมือนึง นี่ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ นี่นะคะกระจก แอบถ่ายตอนที่ไทย กินมั่งกินมั่งอ่ะคัดคลิปแป๊บนะคะ โอเคส่วนนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ
นี่นี่นี่ สมมติไอ้คือของกลางวันของน้องโบนะ น้องโบก็ไม่กินไงสมมติน้องไปถามมาแล้วก็ไม่กินนะ
เบาๆ อันนี้ก็จะเป็นโทนะคะ หิน โอ๊ะ
โอ้ <laughs> ยตกไปเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกช่างมันอันนี้ไอ้พวก
อันนี้จะเป็นเอลซ่านะคะ มีสองตัว
นะคะนี่
ไปไปดูอันนี้กัน โต๊ะเครื่องแป้ง
จะเป็นแบบเนี้ยหมุนได้นะ
พี่ไทยไม่ต้องพูดอะไรนะ ไทยแค่พูดบางส่วนอะอันนี้คืออะไรคะ ให้พี่ถามน้องพูดนะ
เป็น
คืออะไรคะ
เป็นเอ่มที่วางของอ่ะ
ไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่
อันนี้จะเป็นอะไรคะ
อืมเป็นตู้เก็บของอุ้ย
นี่ไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ ไม่ต้องพูดนะ อันนี้เป็นอะไร
เป็นตู้เหมือนกัน
แต่นี่ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเอ๊ะลิ้นชักนี่นาเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ อะไรคะ
เป็นเป็นโนนะเป็นโนเอาไปเลยเว้ย
เอ้ย นี่นะคะ เปียโน น่ารักมากๆเลย
ใช่ อันนี้นะคะจะ
ถ้ามันเลื่อนออกมาได้ก็ดีอะเนาะ แต่มันเลื่อนไม่ได้นะคะ
โอ้ เพราะว่ามันเลื่อนยากมากอันนี้
โอเคนะคะ เราก็คัดคลิปไปหลายรอบมาก เพราะว่าอันนี้ คัดคลิปเพราะว่าคัดไปกินอะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ มาต่อกันเลย แล้วก็จะมาอยู่ในช่วงจัด
มาเคกินโค้งน้ำแข็งอยู่
จัดโต๊ะเครื่องแป้งอะนะคะ
ค่ะ
อืม เราจะไม่สปีดนะคะ
หน้ากาก หน้ากากเอาไว้ไหน
ว้าย
อืม ตู้เก็บของ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ของในตู้เดี๋ยวค่อยเก็บ
โอเค
ไม่ไว้นี่
ตู้เปล่า
กระเป๋าอยู่ไหนละ
ไม่รู้อ๋อนี่ไง
มา
เก็บไว้ไม่กิน ยังไม่ปีน
อ่าเก็บไว้ตรงนี้นะคะ
ฮะ
มงกุฎ
มันกด
โอ้นู่น อะไรวะ
วางไปนั้นนั่นแหละ
เอาไม้ก็เก็บไว้ในตู้ โอ๊ยเจ็บ เอ่อที่เห็นว่าน้องพี่ไทยเงียบไปก็ จะคือน้องเขาดูทีวีอยู่นะคะแป๊บนึงนะคะโอเคก็ตอนนี้ก็จัดเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ
เล็บ งานเล็บ
ช่างเถอะ เราไปดูเจ้าของโต๊ะเครื่องแป้งกัน
ใต้
เอามาสิ
อะไรอ่ะ
ก็เจ้าของโต๊ะเครื่องแป้งน่ะ
นี่
นู่น
นี่ค่ะ
หันหน้ามาสิหันหน้าให้ท่านผู้ชมเห็น นี่นะคะ
อุ้ยจะเปิดประตูทำไม
นี่คือรองเท้า
นะคะ
ก็มีให้ดูแค่นี้เนี่ยแหละ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ทางด้านล่างคลิปนี้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันเลย ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาได้พวกเราจะไปช่วย เย้บ๊ายบายนะคะ I love you
I love you.
I love you.